ให้ดูตัวอย่างนะครับเห็นไหม เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณสัก เกือบประมาณสักนิ้วก้อยของเราอะฮะก็สามารถมีรากงอกแล้วนะครับ
Okay.
@fishhead99
ต้นพืชชนิดนี้หลายคนชื่นชอบที่จะไปปลูกเพื่อประดับบ้านนั่นก็คือไทรเกาหลีนะครับพี่น้อง ทีนี้เราจะ ขยายพันธุ์เองได้หรือไม่ได้ซึ่งง่ายมากซึ่งทำได้หลายแบบมากซึ่งผมก็ดูคลิปก่อนหน้านี้หลายๆคลิปนะคะ ซึ่งก็ดูแหละมีวิธีต่างๆนานาว่าได้แต่ก็ยังไม่เห็นว่ามีรากงอกสักทีตกลงมันได้จริงหรือเปล่า และผมก็ยังจะมีเคล็ดลับวิธีนะครับ แบบที่เรียกว่า อ้าวแบบนี้มันก็ได้เหรอน้องปอนนะจ๊ะเห็นไหมเนี่ยที่เป็นแขนงแบบนี้สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้หมดเลย เนี่ยได้1ต้น2ต้น3ต้น4ต้นเป็น100ต้น จะขยายพันธุ์ทีละเยอะแบบนี้ก็ได้หรือจะแบบ นี้ก็ได้เห็นไหมครับ ยังไม่ถึงเดือนนะรากงอกแล้ว ทีนี้วิธีการเลือกกิ่งนะฮะถ้า สั้นสุดก็ประมาณสักเนี่ยฮะ 2-3 ข้อนิ้ว แต่ยาวสุดก็ไม่ควรเกิน1คืบแบบนี้ผมจะตัดประมาณนี้ ให้ตัดเฉียงๆแบบนี้ และนำไปแช่ในเครื่องชูกำลังของผมน่ะ จะแช่ในน้ำหมักปลาทะเลทีนี้หลังจากที่ท่านนะฮะตัดกิ่งพันธุ์ตามที่ผมแนะนำมาแล้วนะฮะก็คือมีความยาวประมาณสัก นิ้วก้อยจนถึงไม่เกิน1คืบประมาณนี้ถือว่าได้ในการชำก็จะพอเหมาะทีนี้ก็เตรียมน้ำสะอาดนะครับก็ประมาณสัก1แก้วอ่ะง่ายๆแล้วก็ใส่น้ำหมักปลาทะเลลงไปถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้M100 เป็นตัวเร่งรากได้แล้วก็เทลงไปประมาณนี้แค่นี้พอแล้วผมก็จะนำกิ่งพันธุ์ของเราแช่เพื่อกระตุ้นทำให้ งอกรากไวขึ้นแล้วก็สะสมอาหารในลำต้นได้ดีขึ้นก็จะทิ้งไว้ประมาณสัก 15-20 นาที หลังจากเวลาครบแล้วนะครับเราก็ นำกิ่งพันธุ์ผมจะสาธิตในรูปแบบของเรียกว่าโอเอซิสก่อน ก็คือจะ ตัดแบ่งเป็นก้อนเล็กๆนะครับหรือจะก้อนยาวๆก็ได้แล้วเราก็เสียบ เข้าไปแบบนี้เลย ประมาณนี้ หรือใครอยากรู้ว่าลึกเท่าไหร่เทคนิควิธีก็ ให้คุณผู้ชมนะฮะ เทียบก่อนว่าเราจะอยู่ประมาณนี้แหละยังเหลือส่วนที่จะออกรากได้นะครับ แล้วก็ไปถึงมือที่เรามาร์กไว้ นะฮะ ได้2ต้นถ้าเราตัดหมายถึงว่าถ้าเราไม่ตัดนะครับเสียบไปทางก้อนใหญ่ๆเนี่ย มันก็จะทำให้ชิดกันแต่อันเนี้ยเราได้ปุ๊บเป็นก้อนแล้วเราก็ยังสามารถขยับ ตรงนี้มาขยับมาได้อีกมันก็จะมีช่องว่างทำให้เขาไม่เป็นพวกเชื้อราได้ถ้าเราเสียบไปทางก้อนใหญ่ๆอะฮะ ก้อนนึงผมซื้อมา20 บาทตามร้าน ทุกอย่าง20นะครับผมไปเจอพอดีก็เลยนำมา ทำ ชืบลงไป นี่นะฮะก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะนำมาแช่ในน้ำนะครับให้ โอเอซิสเนี่ยอมน้ำเข้าไป ตอนที่โอเอซิสใหม่ๆเขาจะแห้งๆเนาะแล้วก็ลดลาดลงไปเท่านี้ นะครับมันก็จะมีน้ำกักเก็บอยู่ผมอาจจะเติมน้ำแบบว่าตักใส่ขันเนี่ยมาสาดลงบ้างเนี่ยฮะเทลงบ้างเนี่ยประมาณสัก 3-5 วันครั้งเพราะว่าตัวเขาเก็บความชื้นได้ดีและทีนี้เทคนิคเคล็ดลับ ผมจะไม่ให้โดนแสงแดดโดยตรงจะให้โดนแสงแดดตอนเช้าได้หรือโดนที่อยู่ในร่มได้แต่ห้ามทึบห้ามอบห้ามเป็นเชื้อราเพราะว่าอบทึบเนี่ยจะทำให้เกิดเชื้อราก็อยู่ที่โล่งสบายแต่ไม่ต้องโดนแดดโดยตรง แล้วหลังจากนี้ประมาณสัก3สัปดาห์ก็จะมีรากเล็กๆแต่ว่าถ้า1เดือนเนี่ยรากก็จะยาวขึ้นจนไปถึงเดือนครึ่งก็สามารถย้ายปลูกได้แล้วหรือใครให้มั่นใจก็คือ2เดือนนะฮะ ในวิธีการของทำแบบ โอเอซิส นะจ๊ะ ให้ดูตัวอย่างนะครับเห็นไหม เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณสัก เกือบประมาณสักนิ้วก้อยของเราอะฮะก็สามารถมีรากงอกแล้วนะครับแต่ความยาวสูงสุดไม่ควรที่จะเกินมากกว่าเท่านี้ ไม่งั้นการชำจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ งั้นคุณก็ตอนเลยถ้ากิ่งใหญ่กว่านี้อันนี้คือดินธรรมดาเลยแล้วก็ชำลงไป ต้องควบแน่นหรือเปล่า ไม่ต้องนะฮะไม่ต้องควบแน่นไม่ต้องอัดอากาศ นี่เห็นไหมครับพี่น้อง ถ้า หลังจากนี้นานไปมันก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมระบบรากเขาแบบแข็งแรงมากตัวนี้ผมจะใช้น้ำหมักปลาทะเลเป็นตัวกระตุ้นทำให้แตกรากได้ดีนะครับแล้วก็แตกรากไวเห็นไหมเนี่ยจริงๆจะออกมาหลายเส้นมากแต่ว่า เพิ่งชำไปรากยังสั้นอยู่ นะฮะ แบบนี้ก็ได้ แล้วก็อันนี้ผมจะทำปริมาณเยอะเพื่อจะทำจำหน่ายนะครับในส่วนผมก็จะชำแล้วก็พอมีรากแบบนี้ผมก็ย้ายลงถุงดำ นะฮะต่อไปหรือจะ ย้ายเลยก็ได้ตั้งแบบเตรียมถุงดำตั้งแรกแล้วก็ชำลงไปก็ได้แล้วแต่ผมจะให้มั่นใจก่อนเพราะมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เสียบ้างแต่ติดประมาณสัก 80-90% เนี่ยไม่ยากเลยส่วนตรงนี้ หลายคนยังไม่รู้จักเลยแบบนี้ไอชำปกติเนี่ย มันก็มีแบบว่าให้เห็นกันแล้วแต่ว่าแบบนี้หลายคนยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวผมจะ ใช้มีดนะเอามืออะไรแล้วกันแกะให้ดู ตัวนี้เป็นโอเอซิสโอเอซิสก็คือที่เขาแบบ ปักทำให้พวกกุหลาบพวกดอกไม้ในแจกันอยู่ได้นานขึ้น ความพิเศษของเขาก็คือมันจะสามารถกักเก็บเนี่ย อันนี้ก็คือไม่รดน้ำครั้งเดียวก็จะอยู่อย่างเงี้ยน้ำมันจะอยู่ในนี้เห็นไหม มันจะกักเก็บน้ำดีๆเราบีบเนี่ยมันถึงจะออกมา พี่ๆน้องก็คงทราบดีอยู่แล้วครับแต่หาซื้อที่ไหนผมพอไปดีผมไปเจอที่ทุกร้านทุกอย่าง20เจอมาผมก็จัดนะครับแล้วก็มาทำไอเดียให้เห็นหลายๆแบบ นี่นะผมหักมาแบบนี้ เห็นไหมฮะ ระบบราก ต่อไปผมก็จะใช้มีดตัดเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปเอามีดแป๊บนึง บางต้นก็เริ่มมีรากยาวออกมาเห็นไหมฮะแต่ว่าข้อดีของโอเอซิสก็คือเมื่อ อายุครบประมาณ1เดือนเนี่ยรากจะงอกเกือบทุกต้นอยู่แล้วแต่ถ้า ประมาณสักเดือนครึ่งอ่ะหลังจากที่มีรากแบบนี้ครับเขาจะชอนไชได้ไวมาก มันก็จะเห็นอยู่นอกๆเวลานั้นเราก็ตัดแบ่งแบบนี้ฮะ ตัดแบ่งเป็นก้อนๆไปแล้วก็ นี่แบบนี้ แล้วคุณก็ยังสามารถนะครับนำต้นพันธุ์ของเราเนี่ยแบบนี้ไปลงในกระถางปลูกแบบทั้งต้นแบบนี้ได้เลย นี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่คุณจะสามารถต่อยอดไปทำได้ นะครับเนี่ยข้อดีของโอเอซิสก็คือประมาณนี้ ส่วนแบบที่ง่ายที่สุดแล้วก็คลาสสิกที่สุดแล้วก็ไม่เปลืองต้นทุนก็คือวิธีการปักชำนะครับเน้นๆเลยก็แค่นั้นเอง ง่ายมากสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าเป็นประโยชน์ ไปนำไปทำเพราะว่ามันไม่ยากก็ถือว่าเป็นพืชที่หลายท่านเนี่ยปลูกไว้ในบ้านก็จะสร้างความสวยงามบางคนก็ชื่นชอบมากเลยสำหรับไทรเกาหลีไทรเกาหลีไทรเกาหลีจัดไปชอบจัดไปสวัสดีครับ